ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ถูกนำมาแก้ไขระบบน้ำและก็ไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกลหลายแห่งนะครับ แต่ก็เจอปัญหาว่าใช้งานไม่ได้เต็มที่เพราะว่าขาดการดูแล อย่างโครงการสูบน้ำด้วยระบบโซลาร์เซลล์จำนวน ห้า แห่งในพื้นที่ สาม จังหวัดภาคเหนือครับ โดยหน่วยงานหนึ่งของรัฐงบประมาณกว่า สามสิบห้า ล้านบาท ติดตามจากคุณสมครานเครือบุญ
ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรบริเวณอ่างโป่งเป้าหมู่สองตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ที่ดำเนินการโดยหน่วยงานหนึ่งของรัฐตามโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่กลับถูกปล่อยทิ้งร้างไม่ได้ใช้งานหลังอบต.สันป่ายางได้รับมอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงถอดแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดออกไปใช้ในการสูบน้ำทำประปาหมู่บ้านสองแห่งทดแทนการใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวัน ขณะที่โครงการเดียวกันที่ติดตั้งในพื้นที่หมู่บ้านท้องฝายตำบลทากาศเหนืออำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนพบว่ามอเตอร์ระบบสูบน้ำติดตั้งไว้บนโป๊ะ ลอยอยู่ในลำน้ำแม่ทาส่วนอาคารควบคุมกระแสไฟฟ้าและแผงโซลาร์เซลล์จำนวน สี่ร้อย แผงมีหญ้าขึ้นปกคลุมและถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้ใช้งานเช่นกัน นายกเทศมนตรีตำบลทากาศเหนือบอกว่า โครงการนี้เทศบาลยังไม่ได้มีการรับมอบจากหน่วยงานที่มาติดตั้งเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายในการดูแลซ่อมแซมสูงและยังตั้งอยู่ในที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เกรงผิดระเบียบ นอกจากนั้นลำน้ำแม่ทาเป็นแม่น้ำขนาดเล็ก ช่วงฤดูแล้งแทบจะไม่มีน้ำให้สูบจึงไม่คุ้มค่าหากรับมอบมาดำเนินการ
เพียงแค่อำนวยความสะดวกเรื่องของพื้นที่เรื่องอะไรเนี่ย ครับเรื่องการประสานแต่เราไม่ได้ ได้รับโอน เพราะว่าโดยศักยภาพเราแล้วก็เรื่องงบประมาณเราแล้วเราก็ ไม่ได้อยู่แล้วครับเรื่องของต้องเป็น ครุภัณฑ์อะไรต้องเป็นของเทศบาลหมดนะถ้าเกิดความเสียหายเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
นอกจากนั้นโครงการเดียวกันที่ติดตั้งไว้ในพื้นที่ตำบลศพสายอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ไม่ได้ใช้งานจนกระทั่งนายกเทศมนตรีตำบลศพสายเข้ารับตำแหน่งจึงมีการรับมอบโครงการเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้ทดสอบใช้งานแต่กำลังไฟในการสูบน้ำไม่เพียงพอจึงต้องใช้ไฟฟ้ามาเสริมทำให้เสียค่าไฟฟ้าเดือนละนับแสนบาทจึงเลิกใช้
ตอนที่นายกมารับตำแหน่งใหม่ๆก็มารับโอนเลย ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่ง สภาพการใช้งานก็ คือการสูบน้ำขึ้นมาแรงดันมันไม่พอค่ะไม่พอแล้วก็ เราต้องอาศัย กระแสไฟฟ้าช่วยค่ะซึ่งก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะพอสมควร
ผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติภาค ห้า ระบุว่า โครงการทั้งหมดอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรอการชี้แจงจากหน่วยงานที่ดำเนินการ
ของหลวงนะคุณคุณรับมาแล้วแบบ ไม่เข้าระบบนี่บอก อย่างน้อยเรามองมองมุมหนึ่งก่อนเรื่องระเบียบเนี่ยผมว่ามันมันก็ ตอนระเบียบเนี่ยเราดูคุณอย่างทำอย่างนี้คุณทำได้ถูกต้องหรือไม่ยังไงยังยังไม่เราพยายามมองเป็นเรื่องที่ผิดระเบียบก่อนถามว่าเรื่องทุจริตถามว่าในรายละเอียดเนี่ยเรายังเจาะเจาะไปอยู่ว่าเอ๊ะไอ้ที่คุณทำที่ไม่ตามขั้นตอนระเบียบเนี่ย มันมีประเด็นในเรื่องของการทุจริตหรือไม่ยังไง
โครงการสูบน้ำด้วยระบบพลังงานแสงอาทิตย์ดำเนินงานโดยกอรมนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ติดตั้งในพื้นที่ภาคเหนือ ห้า แห่ง ประกอบด้วยลำพูน หนึ่ง แห่ง เชียงใหม่ หนึ่ง แห่ง เชียงราย หนึ่ง แห่ง และแพร่ สอง แห่ง รวมงบประมาณกว่า สามสิบห้า ล้านบาท แต่พบว่าทุกแห่งถูกปล่อยทิ้งร้างโดยไม่ได้ใช้งาน ล่าสุดกำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการตรวจสอบของปปช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สมครานเครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน